BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Xpander นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor นะคะกำลังไฟ 55 วัตต์นะคะ พร้อมด้วยไฟวงแหวน 7D คริสตัลนะคะ พร้อม Blue Devil Eye นะคะค่ะ และ Daylight Turning ไฟเลี้ยววิ่งนะคะ สตาร์ทรถค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟหน้านะคะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะโปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัว แต่เรามาดูแสงหน้ารถนะคะ ไฟสูงค่ะ แต่เรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ